สวัสดีวันพระค่ะ สวัสดีวันพระค่ะทุกคน วันนี้นะคะ หมอปันนะอยู่ที่พระธาตุหนองบัวนะคะ วัดพระธาตุหนองบัวจังหวัดอุบลราชธานีที่ดังที่สุดนะคะ ในจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้จะมา พูดในเรื่องของพญานาค จะมีแค่หลักๆเลยว่า คนที่ บูชาพญานาคและคนที่ชอบในเรื่องของพญานาค และคนที่มีสายเลือดพญานาค คนส่วนมากที่ชอบบูชาพญานาค หรือมีสายเลือดพญานาค มักจะเกี่ยวข้องยังไง ลองฟังดูนะหนึ่งคนคนนั้นนะจะชอบทำบุญมากๆเลยแหละ สองจะจะรำลึกและรักในพระพุทธศาสนา เพราะว่าพระพุทธเพราะว่าพญานาคจะปกป้องพระพุทธศาสนา แล้วก็สามเลยนะ เป็นคนที่ชอบความรักสวยรับงามมาก ชอบมากเลยความสวยงามเนี่ยสี่ เป็นคนรัก คนที่ไม่ผิดสัจจะ ห้าเป็นคนชอบความถูกต้องชอบความซื่อตรงตรงไปตรงมานี่แหละไม่ชอบอะไรที่คดโกงหักหลัง และก็หกเป็นคนที่ ใจบุญสุนทานเจ็ดเป็นคนที่ชอบที่ว่าช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็ไม่โดนไม่ชอบการโดนหักหลัง หรือการโดนเอาเปรียบ นี่คือนิสัยของพญานาคส่วนมากจะเป็นคนที่รักความถูกต้องชอบความสวยงาม และก็ไม่ชอบคดโกงใคร แล้วก็ไม่ชอบทำร้ายใครก่อน แต่อย่ามาทำร้ายเขานิสัยส่วนตัวพญานาคนี่คือหนึ่งจะชอบอยู่เงียบๆด้วย ชอบอยู่ที่ที่สันโดษและชอบอ่าอะไรที่แบบ สวยงามนะพญานาคชอบอะไรที่สวยงาม แล้ว หลายคนที่บูชาพญานาค พี่ปันก็จะอาแนะนำนะอ่ะบางคนก็เรียกหมอปันบางคนก็เรียกพี่เนาะก็จะแนะนำว่าพญานาคชอบอะไรหนึ่งพญานาคไม่ได้ชอบอะไรเลย พญานาคชอบหนึ่งการทำบุญสองบำเพ็ญกุศลเพื่อระลึกให้ท่าน เพื่อบำเพ็ญกุศลเพื่อไอ้นี่ให้ท่าน เพื่อน้อมระลึกให้ท่าน พญานาคชอบคนมีสัจจะและวิธีบูชาบูชายังไง พญานาควิธีบูชา บางคนก็นำไข่ต้มไปถวาย บางคนก็นำกล้วยดิบไปถวาย เพราะฉะนั้นแล้วมันอยู่ที่ว่าเราจะบนบานแบบไหน เราจะขอท่านแบบไหน เราอาจจะขอท่านที่กล้วยดิบไข่ดิบ หรือว่าอาจจะเป็นดอกพวงมาลัยก็แล้วแต่ แล้วแต่บุคคลที่จะมาขอแล้วกัน ส่วนพญานาคช่วยในเรื่องของอะไร พญานาคช่วยในเรื่องของทรัพย์ในดิน สินในน้ำ การที่มีกินมีใช้ไม่รู้หมดรู้สิ้น การที่มีกินตลอดทำให้แบบ มีเงินมีทองไหลเข้ามาทำไมต้องบูชาพญานาค บูชาเพราะว่าพญานาคช่วยในเรื่องของ ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน การเงิน แล้วก็จะมี ในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ทำให้ชีวิตแบบจากร้ายกลายเป็นดีทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือแบบคร่าวๆนะ แบบคร่าวๆ แล้วถ้าใครอยากรู้ว่าวิธีบูชาพญาครุฑหรือวิธีบูชาอะไรแบบไหนยังไงก็กดติดตามหมอปันไว้นะ หมอปันก็ไม่ใช่คนเก่ง ไม่ใช่คนอะไร แต่ว่าก็แลกเปลี่ยนกันได้ หรือใครมีความเห็น ใครมีความเห็นที่แลกเปลี่ยนกับหมอปันก็ได้นะ เพราะว่าหมอปันบางครั้งในบางสิ่งบางอย่างก็รู้มาเท่าที่รู้ก็จะบอก เท่าที่รู้เพราะว่าก็ไม่ใช่คนเก่งอะไรนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ